สวัสดีครับผม ห่างหายครับ หายหน้าหายตาไปนะครับ ช่วงนี้ก็ งานยุ่งครับ ตอนนี้มาช่วยงานที่โคราชนะครับ 6 อาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 2 นะครับ ยังอีกยาวไกลฮะ ก็เลยไม่มีคลิป ที่จะ คลิปใส่เบ็ดหาปูหาปลาให้ได้ชมกันนะครับ เนี่ยฮะ คือขอระบบนะครับ Lan กับคอมพิวเตอร์นะครับผม replace ใหม่นะครับ ก็คือเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ ทั้ง แต่ว่าผมมีหน้าที่คือมาเซตระบบนะครับ ตั้งเครื่องเซตระบบนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่มีคลิปลงก็ เดี๋ยวช่องจะเงียบนะครับ ก็เลยนี้มาเสนอ วิธีการเข้าหัว Lan นะครับ หัว RJ45 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคผมนะครับ วันนี้นะ นึกออกก็แค่ การเข้าหัวนะครับ เทคนิคการเข้าหัวแล้วก็ วิธีไล่สายนะครับ ถ้าเกิดว่า mark มันหายไปนะครับ หรือว่า เนี่ยอย่างผมเนี่ย ชุดที่เดินไฟกับเดิน Lan เนี่ยจะเป็นคนละชุดกันกับผมนะครับ ผมก็มาตามที่หลัง ทีนี้เวลาเข้าหัวเวลา mark สายนะครับ หัวกับท้าย ถ้าบางตัวมันไม่ mark มันหายไปมันลบไปไม่เห็นอย่างเงี้ยครับ เราจะมีวิธีไล่หายังไงนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฮะเนี่ยสมมติว่าสายมันมาอย่างเงี้ยนะครับ มาเป็นพวงเป็นกองมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตัว mark เนี่ย ถ้ามันลบไปนะครับ ตัวหนังสือลบไปเนี่ย อย่างเขาเขียนไว้แค่นี้นะครับ เนี่ย ถ้ามันลบไปเราจะทำยังไง หัวท้ายนะครับ แต่หลักๆถ้าไล่หาเจอสัก 2-3 ตัวแล้วมันจะง่ายนะครับ วิธีการของผมก็คือ ปอกสายออกมานะครับ แล้วก็เลือกมาสักคู่หนึ่งครับ เนี่ยสมมุติว่าผมเลือกตัวนี้ ผมเลือกเป็นสีคู่เนี่ยครับ คู่ส้มนะครับ คู่ส้มกับขาวส้มนะครับ ก็จำไว้นะครับจำกันไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอจำแป๊บหนึ่งนะ จำปึ๊บปึ๊บ จำไว้ที่ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วนทีนี้เราก็ไปดูฝั่งขาออกนะครับ ตัวนี้เป็นของเครื่องสำรองไฟนะฮะ ทีนี้เราก็มาไล่ดู เครื่องสำรองไฟ มีอยู่3ตัวแล้วก็ปอกออกมาครับ แล้วใช้มิเตอร์นะครับ แตะหานะครับ โดยตั้งแรงมิเตอร์ไว้ที่ ดับ ตั้งแรงมิเตอร์ไว้ที่ ตรวจสอบการช็อตนะครับ โหมดไดโอดนั่นเองนะฮะเนี่ยแล้วก็ลองแตะดูนะครับโหมดเสียงก็ได้ครับเนี่ย ถ้าใช่ก็จะถ้ามันช็อตกัน ก็จะมีเสียงนะฮะ ทีนี้เราก็มาไล่ช็อตดูนะครับ เดี๋ยวนะ เส้นนี้จริงๆแล้วผม mark สายคู่นี้นะฮะคู่น้ำตาล เดี๋ยวสักครู่ครับปอกสายออกมาแล้วก็เลือกคู่ที่เราจำนะครับคู่สีนะฮะ น้ำตาลกับขาวน้ำตาลนะครับ แล้วเราก็ลองแตะดูนะฮะ แตะหาดู ทำมือเดียวนะฮะ ไม่ถนัด <laughs> ลำบากหน่อยฮะมือเดียว นี่ฮะ ก็ นี่ครับก็แตะดูนะฮะ ถ้าไม่ดังฮะไม่ขึ้นก็แสดงว่าไม่ใช่คู่นี้นะครับ แล้วก็มาดูเส้นต่อไปนะฮะ เส้นต่อไป ก็ปอกออกมาเหมือนเดิมครับเป็นคู่สีที่เราใช้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมปอก ฝั่งนู้นผมจ้ำขาวน้ำตาลไว้นะครับ แล้วก็แตะที่ขาวน้ำตาลดูฮะ มือเดียว เดี๋ยวนะฮะ ลำบากนิดนึง นี่เจอแล้วครับผม นี่ก็จะมีเสียงนะครับ เสียงที่มิเตอร์แล้วก็ขึ้น เลขศูนย์ก็คือช็อตกันเองนั่นเองก็คือคู่นี้แหละครับ ทีนี้เราก็หาเจอแล้วว่าคู่นี้ นะครับ ฮะ คู่นี้ เราก็เจอ หัวกับท้ายแล้วนะครับเราก็จะได้รู้ว่าเราจะ คู่นี้เป็นเส้นไหนนะครับนั่นเอง นี่คือ เทคนิคการ นี่ก็คือเทคนิคการไล่หาสายนะครับไล่หาหัวกับท้ายนะครับในกรณีที่ว่า ผู้เดินระบบ ไม่ได้ mark สายไว้ให้เรา แต่อย่างเนี้ยผม mark ไว้แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็มีคู่หนึ่งที่หาไม่เจอเหมือนกันก็เลย เอามาให้ชมกันนะครับว่าทำยังไง นะสำหรับ ช่างมือใหม่นะครับแต่ช่างเก่าๆนี่ช่างมืออาชีพนี่ เรื่องแค่นี้ง่ายมากนะฮะ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวทีนี้ก็เดี๋ยวมาดู วิธีการเข้าหัว Lan แล้วกันนะฮะ เข้าสาย RJ นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะเข้าแบบ กับระบบนี้ผมเข้าแบบทับร้อยนะครับ ทับร้อยนั้นเข้ายังไงเดี๋ยวมาชมกันนะฮะ ผมก็ตั้งกล้อง ต้องสายไม่ถึงไว้ มาแล้วครับ นี่นะครับ เราก็ปอกสายก่อนนะครับ ไม่ต้องปอกยาวนะครับผม ใช้คีมนี่แหละครับผม ปอกออกมานะครับ นี่ฮะ สำหรับ ท่านที่ถนัดมือขวานะครับนี่มือขวานะ ก็เรียงสี นะครับจาก บนลงล่างนะครับ โดยใช้ฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ย สีแรกก็จะเป็น ขาวส้มนะครับ เส้นที่2ก็คือ ส้ม นะครับให้กับป้า เส้นที่3ก็จะเป็น ขาวเขียวนะครับ ขาวเขียวนี่ก็จะ ไขว้กับ น้ำเงินนะครับคู่น้ำเงินนั่นเองนะฮะ ก็คือเราคลี่ออกมาก่อนแล้วก็รีดให้ตรงก่อนนะครับรีด ให้มันค่อนข้างตรงก่อนไม่ต้องตรงมากก็ได้ ขาวส้มส้มขาวเขียวแล้วก็เป็นน้ำเงินนะครับ สลับกับคู่เนี่ยไขว้กับ ขาวน้ำเงิน เสร็จแล้วมา สลับเป็นเขียวขึ้นมาครับ แล้วก็เป็นขาวน้ำตาลนะครับแล้วก็น้ำตาลครับผม นี่ฮะ อีกทีนะครับ มันเห็นเปล่า อึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> ไม่โฟกัสนะฮะ ดูนะฮะ เดี๋ยวคลี่ให้กว้างๆให้ดูกันฮะ นี่ครับ ขาวส้มนะครับส้มขาวเขียว น้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับนี่คือ การเข้าแบบทับร้อยนะครับ ดูนะฮะมือขวานะครับ แล้วฝั่งซ้ายนะครับถ้าเรียงอย่างนี้ถ้าสำหรับคนที่ถนัดฝั่งซ้ายก็ ต้องเรียงจากล่างขึ้นมานะครับ ถ้าคนถนัดมือซ้าย จับขวา ก็จะเป็นเรียงขึ้นมา ลักษณะนี้ก็คือ เนี่ยฮะเหมือนกัน เสร็จแล้ว จัดเรียงสายให้มันเสมอกันนะครับผมจะใช้วิธีรวบนะครับรวบมาอย่างนี้แล้วก็โยกนะครับบิดขึ้นไปลงบิดขึ้นบิดลงนะ ดูที่ดูเช็คสายให้ดีนะบิดขึ้นบิดลง รูดไปรูดมานะฮะ บิดขึ้นบิดลง เนี่ยโยกขึ้นโยกลง ตอนแรกที่ว่ามันโค้งๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ นี่ฮะ เรียงกันแล้วครับ เนี่ย โยกขึ้นโยกลงนะฮะให้แล้วทีนี้มันจะแนบเสมอมันจะเรียงกันแบบใกล้ๆกันนะครับเนี่ย เสร็จแล้ว เทคนิคของผมผมจะดันฉนวนนะครับ เห็นนะสังเกตไหมครับว่าตรงเนี้ย ตรงที่โคนที่เราเรียงนะฮะ มันจะทับซ้อนกัน เราก็ดันทางฝั่งฉนวนนะครับขึ้นมานะครับเนี่ยโดยการหมุนดันขึ้นมา แล้วสังเกตนะครับ ทีนี้ ไม่เห็นรอยทับแล้วนะครับ ไม่เห็นเส้นที่ สาย Lan ทับกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดันขึ้นมา นี่ฮะ ดันขึ้นมา ทีนี้ก็เข้า Lan นะครับ หัว RJ ครับ เนี่ย ตัดสายนะครับ ใช้คีมนี่นะครับผม ฝั่งตัดนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งตัดสาย ตัดสาย ผมจะ ตัดประมาณ1 เซน นิดๆนะครับ ถ้าเซนหนึ่งเลยจะ ผมว่ามันสั้นไป ให้เลยเซนหนึ่งมาสัก 2-3 มิลนะครับ2 มิล 3 มิลแต่ไม่ต้องถึงเซน5นะครับจะเยอะไป ตัด ให้มันเสมอกันนะครับ และสวมนะครับ นี่คือคนถนัดมือ คนจับมือซ้ายนะครับ เรียงจับมือซ้ายแล้วก็สวมมือขวา ก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับแง่งเนี่ย จะหันไปด้านหน้านะครับ ไปข้างหน้าเรา นะครับ ถึงแม้จะจับซ้ายก็เหมือนกันก็ จับให้แง่งนะครับ ให้ฝั่งเนี่ยเป็นแง่งๆเนี่ย ไปด้านหน้าเรา ไปข้างหน้าเรานะครับ ไปข้างหน้าเรา นี่ฮะ นี่ครับ พลิก พลิก นะครับ เห็นไหม ฝั่งที่เป็นล็อกนะครับ ไปอยู่ด้านหน้าเรานะครับ อยู่ข้างหน้าเราไปทางนู้นนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ดันเข้าไปให้ลึกนะฮะ ให้ลึก ให้สายเข้าไปจนชน ด้านหัวมันเนี่ยฮะ พยายามสังเกตดูให้ชนฮะ เนี่ยประมาณเซนกว่าๆมันจะเข้าไปพอดีเลย เซนนิดๆครับ แล้วก็ เข้าหัวนะครับ แล้วก็ดันมือดันช่วยเข้าไปนะครับ โยกโยกโยกให้มันแน่นเข้าไปแล้วก็หนีบครับ สองมือหนีบ เรียบร้อยฮะ นี่ นะครับ ขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลครับ นี่คือเข้าแบบทับร้อยนะ นี่ โอเคครับ ก็ไม่มีคลิปอะไรให้ลงก็หา อะไรลงมาก่อนนะให้ชมกันก่อน ก็ประมาณนี้ยาวครับ ผ่านไปแล้วยังไม่ผ่าน2 อาทิตย์นะครับแล้วก็ยังอีก4 อาทิตย์นะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอ อะไรนะ แก้งสนามนางนะครับผมจังหวัด นครราชสีมาครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็ไปประทายครับอาทิตย์หน้าข้ามฟากไปทาง อำเภอศรีดา ทางนู้นน่ะ ยาวครับ <laughs> ไว้มีโอกาสก็เดี๋ยวจะไปทำคลิปให้ชมกันอีกนะฮะช่วงนี้ก็งานยุ่งงานหนักไปฮะ โอเคครับ ฝากเอาไว้เท่านี้ฮะเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ผมใช้อยู่ การไล่หาสายครับหัวท้ายถ้าไม่มี mark นะครับ แล้วก็วิธีเข้าหัว Lan นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เอาไปปรับใช้กันได้ฮะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อีกนิดนึงครับแล้วก็ การดันฉนวนเข้าไปนะครับ พยายามเข้าให้มันลึกเข้ามาจนมาถึงไอ้ ตรง เนี่ยนะ ช่องหนีบสายตรงนี้นะครับ เพื่อให้เป็น เนี่ยให้โดนหนีบไปด้วยนะฮะ นะครับ เพื่อไม่ให้ฉนวนเนี่ยมันร่นถอยออกมานะครับไม่งั้นมันก็ ไม่มีตัวช่วยล็อกนะครับ มันหนีบแค่สาย เส้นเล็กๆเนี่ยมันจะหนีบไม่ถึงนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย สังเกตนะครับนะครับ เนี่ย ตัวล็อกนะครับตรงนี้คือจะตัวล็อกช่วยล็อกสายให้อยู่นะครับ โดย ดันฉนวนเข้ามาให้ถึงนะครับนี่ฮะ ให้มันหนีบโดนฉนวนไปนะครับ ถ้าหนีบไม่โดนฉนวนนะครับสายจะไม่อยู่นะไม่แน่น คือจะไม่มีตัวช่วยรั้งนะครับมันจะโดนรั้งแค่ตรงเนี้ยตรง หน้าสัมผัสตรงนี้ที่เสียบเข้ามากับ ตัวสายตรงนี้นะครับ แค่นั้นนะครับแล้วโยกมันถ้ามันโยกไปโยกมามีโอกาสหักได้นะครับ เนี่ย นะครับดันฉนวนเข้ามานะให้ถึงตัวล็อกนะครับ ดูเส้นสีขาวอะฮะไม่รู้จะมองเห็นไหมฮะสีขาว นะสีขาวนะครับ ก็มองเห็นนะเนี่ยฮะดันเข้ามานะฮะให้ลึกนะฮะเมื่อกี้สีดำเป็น สาย outdoor มันค่อนข้างแข็งนะครับ มันดันเข้ามาลึกไม่ได้ นี่ฮะดันเข้ามาให้ลึกเลยฮะนี่ เนี่ยให้โดนหนีบไว้ตรงนี้นะครับ มันจะมีความแน่นนะครับ จะอยู่เลยฮะ นี่ครับผม นี่ฮะอันนี้ใช้กล้องหน้าถ่ายก็จะเห็นว่าเรียงแบบนี้นะฮะ ขาวส้ม ส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะฮะ นี่คือทับร้อยนะครับ เนี่ยถือแบบนี้นะครับ ตัวเดือยล็อกนะฮะ หันเป็นด้านหน้าเรานะครับ อยู่ด้านหน้าเราไปทางนู้นนะฮะนี่จับเข้ามานะครับ โอเคครับผม